เอ๊ยยังมีคนจะไม่กดไลค์อีกอย่างนั้นเหรอ เอาน่าเดี๋ยวเขากดไลค์กันเองแหละ
เซนครับ Official
พักโฆษณาแป๊บนะ ให้ดูอะไรดี สวัสดีครับผมไมกี้เอง คุณยังไม่มี ID แท้ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำนี่ iShop MC ร้านขาย ID แท้ราคาถูก ซื้อง่ายได้แน่นอน ไปซื้อกันเลย ขายเยอะเกินไปละ ในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จจนได้สินะเจ้า Siren Head Baby ที่น่ารักน่าเอ็นดูของฉัน แกจะทำให้ฉันโด่งดังกลายเป็นคนดังในวงการ ต้องขอบคุณแกจริงๆ ว่าแต่แกจะเอาน้ำเพิ่มไหม จะเอาสินะ5 ขวด เอาแบบเข้มๆเลยละกัน <laughs> เฮ้ย แกจะทำอะไรนะ แกต้องเชื่อฟังฉันเข้าใจไหม ไม่เข้าใจเหรอ อย่าให้รู้นะว่าจะหนีจากที่นี่ ฉันจะจับแกไปผัดเผ็ด เข้าใจไหม ถ้างั้นก็เอาน้ำไปกินซะ โอเค หลังจากนี้ไว้เจอกันใหม่นะเจ้าเบบี้ เดี๋ยวฉันกลับมา ถ้ากลับมาแล้วไม่เจอแก แกเตรียมตัวตายได้เลย ไปหาอะไรกินดีกว่า หิวแล้ว มืดแล้วเหรอเนี่ย รีบไปก่อนดีกว่า หิวเว้ย
Baby ไปแล้วสินะ ได้เวลาหนีแล้ว ป้อง ถึงเวลาที่ฉันจะไปปวดเมืองแล้ว ฮึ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 ไปดีกว่า Baby baby
ในที่สุดก็ถึงสักทีสินะ เมืองอันแสนสุขของฉัน เอ๊ะ ถามจริงเหอะ เหมือนฉันเห็นตัวอะไรบางอย่าง เฮ้ย มีผ้าอ้อมด้วย หรือจะตาฝาดวะเนี่ย ทำงานเยอะเกินนะรีบเข้าก่อนดีกว่าฝนก็ตกอีกเจริญเนาะมันจะมาเที่ยวชิวๆซะหน่อย แล้วทางเข้าทางไหนวะเนี่ย ไม่มีพนักงานออกมาต้อนรับอะไรอย่างนี้เลยเหรอ นี่มันโรงแรม5 ดาวเชียวนะ ถามจริงเหรอเนี่ย รีบเข้าก่อนดีกว่า โอ้โห ฟ้าผ่าอีก รีบเลย รีบเลย โอ้โห เลี้ยงม้าไว้ตรงนี้ ใครมันเลี้ยงวะเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล ฉันว่ามัน แปลกๆแล้วเนี่ย เอ๊ะอย่า ใครอะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอะ เหมือนวิ่งผ่านผมไปนะ มันมีคนอยู่จริงๆเฮ้ยนั่นไงเห็นไหมเมื่อกี้อะ เอ๊ะหรือว่าจะ มันวิ่งไปทางนั้นโอเค ตามมันไปเลย เราจะได้รู้สักทีว่าคนที่นี่หายไปไหนหมด มันไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเห็นผ้าอ้อมเมื่อกี้ น่าอยู่ทางนี้แหละ ถ้าจะ นั่นไง ฉันเจอแล้ว ตรงนั้นเหมือนมีประตูอยู่ด้วยนะครับ เอ๊ะ ที่นี่ฉันว่ามันแปลกๆฮะ แล้วทำไมมีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยฟะ ยังไงก็ต้องเข้าไปดูสินะ เว็บ เฮ้ย โอเค ฉันต้องเข้าไปจัดการมัน ไม่ฉะนั้น ก็จะไม่รู้ว่าคนที่นี่หายไปไหนหมด เอาเป็นว่า3 2 1ไปเฮ้ย ทำไมน้ำท่วมวะเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ย ใครมาทำกระจกแตก สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีใครอยู่ดิ แต่ฉันเห็นจริงๆนะ ว่าเมื่อกี้มันมี คนที่เป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดใส่ผ้าอ้อมอยู่ เอ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้ มันอะไรอ่ะ อยู่ตรงนี้เลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ใครตี ผีหลอกเหรอ มันน่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ ใจเย็น ใจเย็นโอเค สงบสติอารมณ์ไว้ 3 2 1
Baby Baby
อย่านะ อย่าขอร้องฉันขอร้องล่ะขอร้องอย่าเข้ามา ขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย ฉันมีนมเอานมไป เอานมไปนมไปมันก็มีเนื้อฉันมีเค้กด้วยนี่เอาไปให้หมดเลยนี่มีหินขนมปังก็มีอย่าทำอะไรฉันเลย เดี๋ยวนะ แกพูดว่าอะไรนะ มันไม่ใช่มนุษย์แน่นอนเลยอย่างหนึ่งที่ฉัน สัมผัสได้นะ คือแกจะบอกว่าเอากลับไปเหรอ จะบ้าเอ้ยแล้วฉันจะไปรู้ภาษาแกไหมเนี่ย อย่างแรกเลยขอตักน้ำออกก่อน เกะกะชิบหายเลยใครมาทำที่นี่วะเนี่ย แกพอจะรู้ไหมว่าใครทำที่นี่อ่ะ โอ้บ้าเอ้ยฉันโง่เลยโคตรโง่วะเนี่ยแม่งไปถามคนที่ไม่พูดภาษาไทยไม่ได้ เอ้ยมีอะไร คือแกจะบอกว่า แกมีเจ้าของเหรอ มีจริงด้วย ถ้าอย่างนั้น ไม่รู้ว่าขนมปังนี้จะช่วยแกได้หรือเปล่านะแต่ มันเป็นขนมปังที่ฉันทดลองขึ้นมาเอง มันสามารถทำให้สัตว์ประหลาดพูดขึ้นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเลยอะ แกลองเอาไปกินดูไหม เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินไปเฮ้ย กินเป็นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยกินได้ด้วยแฮะ ไม่เปลี่ยนฮะเสียงไม่เปลี่ยน แปลว่ามันใช้กับแกฮะ
รสชาติ เช่
ฮะพูดใหม่สิ
รสชาติไม่เห็นอร่อยเลยเช่
แกพูดได้นี่
ฮะ
เฮ้ยว้าวขนมปังฉันทดลองมาได้นี่ว่าอ๋อที่มันเหมือนจะมีคนอยู่ตอนแรกนะอ๋อ เข้าไปดูทวิตดิ ด็อกเตอร์ซาลามันเดอร์ใครวะเนี่ยไม่รู้จักว่ะอ๋อแล้วนี่สูตรอะไรของเขาวะเนี่ย แล้วด็อกเตอร์แกหายไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปรู้เหรอนี่มันบ้านของฉันที่ของฉัน
เอาอย่างนี้นะฉันจะถามแกตรงๆด้วยแกเป็นสัตว์ประหลาดนะ แกเกิดมาได้ยังไงเหรอ
นายเห็นเสาหัวใช่ไหม
อ่ะฮะ
เท่ใช่ไหมเล่า
เท่ก็ได้อะ โอ้โหฟ้าก็ผ่าจังนะ
ฉันเกิดมาจากไอ้ลุงแก่บ้าๆพยายามจะมาทดลองกับฉัน เพื่อให้กลาย
เดี๋ยวนะคือลุงแก่บ้าๆนี่คือด็อกเตอร์ซาลามันเดอร์อะไรสักอย่างปะ
ใช่เหมือนไอ้หมอนี่ไอ้หมอเนี่ย หน้าเหมือนกันเลยดูดิ
ไหน นี่คือด็อกเตอร์ซาลามันเดอร์เหรอ ฉันก็นึกว่าฆาตกรนะ
ใช่
เหมือนฆาตกรมากเลยเอาอย่างนี้นะแกนะ ฉันจะถามแกตรงๆเลยเพราะว่าแกอยู่ในเมืองนี้ใช่ไหมล่ะ คนที่นี่หายไปไหนหมด
ฉันจะไปรู้ได้ไงฉันอยู่ตั้งแต่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย
คืออ้าวแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นแกเดินไปข้างนอกนั้นมันแกใช่ไหม
ใช่
แล้วแกออกมาทำอะไรอ่ะ
ฉันทุบกระจกแล้วก็
อย่าบอกแกไปฆ่าคนนะ
จะบ้าแล้วไม่ใช่ซะหน่อย
แล้วนี่อะไรฟะเนี่ย เฮ้ยแกจะหลอกฉันใช่ไหมไอเนี่ยมันกินแล้วมันบาดเจ็บ น้อยไอเปียกนี่มันเอานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ถ้าแกไม่รู้ว่าคนที่นี่หายไปไหน แล้วจริงๆอ่ะมันหายไปไหนวะเนี่ย จะบ้าเอ้ยแล้วแกจะเล่นอะไรอีกเนี่ย ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกแล้ว ฉันต้องแจ้งตำรวจ
ไอ้ ไอ้นะอย่าอย่าไอ้เราไปเราไปเราไป
โอ้ย เจ้าหนู เอ้ยเจ้าสลิง
นี่ นายน่ะช่วยเลี้ยงฉันหน่อยสิฉันไม่มีคนอื่นแล้วอ่ะด็อกเตอร์มันหายไปไหนก็ไม่รู้
คือแกจะให้ฉันเลี้ยงแกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แกจะบ้าเหรอแกจะไปเลี้ยงแกได้ยังไงฟะแกไม่รู้จะกินอะไรหรือว่าทำอะไรหรือว่าปกติเป็นยังไงฉันไม่รู้เลย
เมื่อกี้ฉันเห็น
ใครจะไปเลี้ยงแกได้วะเนี่ยแล้วทำไมแกเหมือนกับมีซี่โครงด้วยเนี่ยหรือ เขาสร้างผิดพลาดกันนะ
เขาเรียกว่าคุณผอมเพรียวไม่ใช่ซี่โครงสักหน่อย
ขอโทษแล้วกันนะ เอาอย่างนี้นะแกกินอะไรเป็นอาหารเหรอ
ฉันกินได้ทุกอย่างแหละ นี่ก็กินได้เนี่ยเนื้อหมู
กินได้
น้ำยาก็
แล้วเดี๋ยวนะมันจะลงทางไหนวะเนี่ยเจ้าบ้าเอ้ยกินน้ำลงไปทางไหนอะ
นายเห็นปากตกตาฉันไหม
เนี่ยนะ
นี่เนี่ย
อ่าฮะเห็นแล้ว
ฉันก็กินทางนี้ไงเราเจ้าป่า
ไม่ใช่ฉันจะหมายถึงว่ามันลงไปตรงไหนในส่วน
อันนี้
กระเพาะอาหารแกมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงตรงกลางไงตรงกลางนายไม่เห็นเหรอ
โอเค
และสีขาวๆนี่ไม่ใช่ผ้าอ่อนนะ
มันคืออะไร
มันคือตูดฉันเองตูดแต่ดู
คือตูดแกเหรอ โอ้ย
เซ็กซี่ใช่ไหมเล่า
ไม่เซ็กซี่เลยไปไกลๆเลย เอาอย่างนี้เลย ฉันไม่อยากจะเลี้ยงแกเลยพูดตรงๆจากใจเลยนะเพราะฉันเลี้ยงแกไม่ได้จริงๆว่ะ แกรู้ไหมว่าถ้าคนอื่นเห็นแกขึ้นมาเขาจะกลัวแค่ไหนเฮ้ยเจ้าหนูเอ้ยจะตาย
เมื่อกี้นายรับของฉันไปแล้ว
เฮ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูฉันจะตายแล้วเจ้าหนูอย่านะอย่า
นายรับของฉันไปแล้วนาย
อะไรนะ
นายรับของของฉันไปแล้วน้ำยาที่ฉันให้นายนะ
โอ้ยอย่าอย่าฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วอย่านะจ๊ะ อันนี้คือน้ำยาแล้วไงแกเอาแก้วกลับไปสิ
ไม่เอาไม่เอา
แกไม่เข้าใจโลกใบนี้เฟ้ย
น้ำยา รับมันไว้
ถ้าคนอื่นได้เห็นแกขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตเลยก็ว่าได้แกอาจจะโดนเอาไปทดลองที่อื่น
ทำไม ฉันเท่ใช่ไหมเล่าผมไปเป็นดาราได้
ไม่ได้เท่อะไรเลยไม่ได้เท่บ้าอะไรเลยแต่ ถ้าจะพูดทางทฤษฎีคือแกมันประหลาด
ทำไมอ่ะฉันเท่เหรอไม่ตาสองตา
โลกใบนี้ไม่มีใครเหมือนกับแกเลยนะ
เพราะว่าฉันหล่อที่สุดไงเราก็เลยไม่เหมือนใคร
ฉันขอโทษนะ แต่ฉันเลี้ยงแกไม่ได้จริงๆว่ะ
<laughs>
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันขอโทษจริงๆ
เวล
แต่ โถ่เว้ยเลี้ยงก็ได้วะ แม่งเอ้ยมันร้องไห้น้ำตาทำไมฮะ
อ่ะ สุดท้ายก็ยอมสินะแผนนี้ใช้ได้กับทุกคนจริงๆเลยแฮะ
อ๋อแกจะหลอกฉันอย่างนั้นใช่ไหม
ก็
ฮะแล้วแกรู้ไหมถ้าฉันจะได้เลี้ยงแกขึ้นมานะ
ไม่ได้หรอก
ฉันจะตีหรือทำอะไรแกก็ได้หมดเข้าใจใช่ไหม
นายคิดว่านายสู้ฉันเหรอแค่มือเปล่าฉันก็ ทำได้เจ็บแล้วนี่
นี่ไง นี่เอ้ยเจ้าบ้าขอโทษขอโทษเฮ้ยเฮ้ยฉันจะตาย
นี่ นี่ นี่
ไม่เลี้ยงแล้วเว้ยช่างมันใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลยฉันไม่เลี้ยงแล้ว
ว้าหยุดก่อนนะเอา
ถ้าแกอยากให้ฉันเลี้ยงแกต้องฟังฉัน โอเค
ฟังอะไรอ่ะ
อย่างแรกนะแกมีชื่อหรือเปล่านะ
ฉันชื่อว่า
หรือจะให้ฉันตั้งให้
ฉันชื่อว่า นายตั้งให้ดีกว่าชื่อเก่ามันไม่เท่อะ
ขอคิดก่อนนะ ไซเรนเหรอ มันมาจากเสา Siren Head เฮ้ยเอ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยเอาเจ้าบ้าเอ้ยเด็กนี่มันดื้อจริงๆเลยฮะ เฮ้ยแกมานี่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 โอ้โหแกจะไปตีมั่วเลยนะมานี่ก่อนมานี่ก่อน ฉันพอจะคิดชื่อให้แกออกได้แล้ว ไซเรนมัน
อืม
แปลว่าเสาหรือลำโพงอะไรสักอย่างนึงใช่ไหมล่ะ ฮะมันเหมือนกับหัวของแกเลยอะ แล้วคำว่าเฮดมันก็คือหัว
เหมือน
ฉันก็เลยจะตั้งว่าผีเปรตหัวลำโพงฉบับเด็กๆ
ไม่เห็นเท่เลย
ไม่เท่แต่เอาไปเถอะนะ Siren Head มันมีความหมายดีอยู่มาตามฉันมาเลยหลังจากนี้แกห้ามดื้อกับฉันเด็ดขาดเลยแกอยากกินอะไรก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันเอานมมาได้เอากินนะ เจ้าหนู
ไม่เอาฉันอยากกินเหล้า
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
หยอกเล่น
แกนี่มันเด็ก กินนมซะ แกเพิ่งอายุเท่าไหร่เองแกจะกินอะไรของอย่างนั้นมันไม่ได้ เอางี้นะ หลังจากวันนี้
อ้าว
เจ้าบ้าเป็นไร
ฉันเลอ
ใจหงใจหายหมดเลย เอาไปอย่างนี้แล้วกันนะ กลับบ้านฉันแล้วกันโอเคไหม เอ้ย
เอ้า
ถ้ากินนมแค่นี้แกเลอขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
ก็เพราะเด็กมันก็ช่วยไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้กลับบ้านพร้อมฉันแล้วกันเดี๋ยวฉันจะ พาแก ไปหาคุณเจนนี่ก่อนเขาเป็นหมอ
ไปเลย ขึ้นมาไอ้หนูขึ้นมา
เฮ้ยแกน่ะ แกขับเรือไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
นอนสิฉันมันเป็น ผีเปรตวรโวสุตาริยะยังไงเราอัจฉริยะนะอัจฉริยะ
จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เอ้า
โอเค นี่ไงเป็นไงล่ะ
นี่
โอ๊ยอย่า
นี่ นี่
เจ้า Siren Head เอ้ยตกลงแกมาเลี้ยงฉันหรือฉันจะเลี้ยงแกวะเนี่ย โอเคเจ้าหนูมานี่ก่อน
ไง
เจ้าหนูแกอย่าดื้อสิ เฮ้ย
อะไรอะไรเอา
เดี๋ยวฉันจะไปรอข้างนอกนะ โอเคปะ
โอเค
ขอไปโทรอะไรนิดหน่อยก่อนคือตอนนี้
โอเค ไปเลย
เหมือนคนขับเรือจะไม่อยู่อะแกก็อย่าดื้ออย่าซนได้มากเกินไปนะเดี๋ยวฉันจะรอแถวนี้แหละโอเคไหม
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวฉันจะรอด้านล่างเด้อมีอะไรก็ลงมาด้านล่างนะ ฉันว่าฉันจะขอโทรอะไรหน่อย ไว้เจอกัน
ได้เลย
จะไปไกลนักล่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เอาเป็นว่านะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมเลี้ยง Siren Head ต่อก็สามารถเม้นต์กันได้นะครับหรือว่ากดไลค์กันเยอะๆก็ได้นะครับทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเจอกันอีกทีใน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับตอน
ว้า
จะบ้าดิมันดื้อจริงๆเลยฮะเฮ้ย ฮะ ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บายฮะ โอ้ยฉันมารับกงรับกรรมอะไรอีกแล้ววะเนี่ย